สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิญญาณแมว คลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานดัมมี่โหลดครับ ซึ่งตัวดัมมี่โหลดคืออะไรใช่ไหมครับ ตัวดัมมี่โหลดก็คือว่ามันจะเป็นตัวต้านทานชนิดหนึ่งครับ จะเรียกว่าเป็นตัวต้านทานแบบอลูมิเนียมก็ได้ แล้วแต่เราจะเรียกเลย ซึ่งหน้าที่ของตัวดัมมี่โหลดนะครับเขาจะมีหน้าที่ไว้สำหรับเพิ่มค่าความต้านทานให้กับตัวดอกลำโพงในระบบเครื่องเสียงเรานะครับ เช่นแอมเราเนี่ยใช้งานได้ตั้งแต่ 4 โอห์มขึ้นไปครับ ไม่สามารถลง 2 โอห์มได้ แต่ว่าลำโพงที่เรานำมาใช้งานเนี่ยมันดันเป็น 2 โอห์มครับ เราสามารถใช้ตัวดัมมี่โหลด 2 โอห์มหรือ 4 โอห์มมาอนุกรมเพื่อเพิ่มค่าความต้านทานขึ้นไปเป็น 4 โอห์มหรือว่าเป็น 6 โอห์มเพื่อใช้งานกับตัวระบบเครื่องเสียงของเราก็ได้นะครับผม หรือว่าถ้าหากใครจะใช้งานเช่น ตัว ดอกซับนะครับผมเป็น 4 โอห์ม2 ดอกไงพอเอามาขนานกันดันเหลือ 2 โอห์มถ้าเอามาอนุกรมกันดันเป็น 8 โอห์มแต่ว่าเราอยากใช้งาน 4 โอห์มเงี้ยเราก็สามารถเอาตัวดัมมี่โหลดมาอนุกรมกับตัวดอกลำโพงนะครับให้มันเป็น 8 โอห์มแล้วเอาตัวดอกลำโพง 2 อันเนี่ยมาขนานกันให้เหลือ 4 โอห์มก็ได้เช่นกันนะครับผมมันก็มีวิธีการใช้งานแบบอย่างหลากหลายเลยครับเดี๋ยวผมค่อยสอนในคลิปเนาะซึ่งตัวดัมมี่โหลดที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาใน Shopee ราคาประมาณสัก 25-26 บาทนะครับผมต่อตัวนะซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกมากเลย ซึ่งตัวที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นแบบ 100 วัตต์นะครับผมก็คือว่าทนกำลังได้ 100 วัตต์นะแล้วก็ผมซื้อมาทั้งตัว 2 โอห์มแล้วก็ 4 โอห์มนะครับผมนี่ตามรูปเลย 2 โอห์มกับ 4 โอห์มประมาณนี้ ซึ่งแพ็กเกจที่เขาให้มาตอนแรกเขาจะใส่ถุงมาให้มาแบบนี้นะครับผมไม่มีกล่องไม่มีอะไรให้มาเลยก็จะเป็นแพ็กเกจดิบๆแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับผม มาดูในส่วนของตัวหน้าตากันเลยนะครับ ในส่วนของตัววัสดุก็เป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมสีทองนะครับ แล้วก็เขาจะสกรีนในส่วนของตัวชุดตัวเลขมาอย่างนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัว RX24 เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นชุดเลขอะไรนะ ซึ่งผมเดาว่าไม่เป็นชื่อรุ่นก็ชื่อยี่ห้อของเขานะครับ เพราะว่าตัวอื่นมันไม่มีนะครับผม แต่ว่าตัวเลขชุดหลังอันนี้รู้อยู่ครับผม ในส่วนของตัว 100 วัตต์ที่เขาระบุมาเนี่ยก็เป็นกำลัง สูงสุดที่เขาทนได้นะครับผมตัวนี้ก็ทนได้ 100 วัตต์ ซึ่งมันก็มีให้เลือกหลายแบบนะ ตั้งแต่วัตต์ต่ำๆถึงวัตต์สูงๆนะครับ1,000 วัตต์ก็มีนะ แต่ว่าขนาดมันก็เท่าแขนนะครับผมประมาณนี้แหละ แล้วก็ตัวข้างหลังก็จะเป็นในส่วนของค่า impedance หรือค่าความต้านทานนะครับ ซึ่งผมซื้อมา 2 ตัวนะ ตัวล่างก็เป็น 2 โอห์มครับ ตัวบนก็เป็น 4 โอห์มประมาณนี้แหละ แล้วก็เขาจะให้ตัวขั้วมา 2 ฝั่งนะครับผมฝั่งนี้ นี่ก็คือหน้าตาตัวขั้วครับ เป็นคล้ายๆกับตัวขั้วลำโพงนะครับ แต่ว่าเขาจะเจาะรูมาแบบนี้เลย โอเค แล้วก็ในส่วนของตัว จุดยึดนะครับ เขาจะให้จุดยึดมา 2 รูนะครับผมนี่ ซึ่งวิธีการติดตั้งตัวดัมมี่โหลดนะครับเราต้องเอาตัวดัมมี่โหลดเนี่ยไปแปะกับตัวแผ่นอลูมิเนียมนะครับผมเนื่องจากว่าเมื่อเราใช้งานตัวดัมมี่โหลดเนี่ยมันจะมีความร้อนสะสมที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเราก็เลยต้องเอาตัวดัมมี่โหลดเนี่ยไปแปะกับตัวแผ่นอลูมิเนียมนะครับผมเพื่อส่งถ่ายความร้อนจากตัวดัมมี่โหลดเนี่ยระบายไปตัวแผ่นอลูมิเนียมข้างหลังนะแต่ว่าเวลาติดเนี่ยอย่าลืมทาตัวซิลิโคนนำความร้อนนะครับผมจะใช้แบบแผ่นก็ได้แบบเหลวก็ได้หรือจะใช้แบบกาวก็ได้นะครับในกรณีที่เราไม่อยากจะใช้น็อตยึดก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเอาไปโมไปทำกันเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวขั้วนะครับมันจะเป็นแบบไม่มีขั้วนะเราสามารถต่อเข้าข้างหน้าออกข้างหลังหรือว่าต่อเข้าข้างหลังออกข้างหน้าก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเชื่อมต่อกันเลยประมาณนี้แหละ ซึ่งผมก็ซื้อมา2ตัวนะครับผมทั้งตัว2โอห์มแล้วก็4โอห์มจริงๆเว็บที่ผมขายเนี่ยมันมีตั้งแต่1ถึง10โอห์มนะครับผมก็ไปเลือกใช้งานกันได้เลยนะครับราคาก็ไม่ถึง30บาทเนี่ยผมมองว่ามันเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกมากเลยเดี๋ยวผมจะวัดค่าความต้านทานให้ดูนะครับว่าทั้ง2ตัวเนี่ยมันจะมีค่าความต้านทานที่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ตัว2โอห์มก่อนนะ นี่ครับตัว2โอห์มก็จะอยู่ประมาณสัก2โอห์ม2โอห์มเป๊ะเลยโหเป๊ะมากครับผม เดี๋ยวมาดูที่ตัว4โอห์มนะ ตัว4โอห์มก็ประมาณ 4.1 4.2 นะครับผม ประมาณนี้ ซึ่งก็ค่าก็ค่อนข้างที่จะตรงดีนะครับผม ตรงตามที่เขาทำมาเลยแต่ว่าผมเห็นบางคนได้มาค่าไม่ตรงนะไม่แน่ใจว่า เขาสกรีนผิดไหมหรือว่าจะอาจจะเป็นหลุด QC นะครับผมอันนี้ต้องวัดก่อนนะผมแนะนำให้วัดก่อนเลยเพราะว่าของพวกนี้บางที มันทำมาไม่ถูกก็มีนะครับผมวัดก่อนใช้งานเลยนะครับประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้งานตัวดัมมี่โหลดสัก4วิธีนะครับผมแล้วก็วิธีที่ไม่ควรใช้งานดัมมี่โหลดอีกสัก2วิธีนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีแรกกันเลย มาดูในส่วนของตัววิธีที่1กันเลยนะครับวิธีที่1เนี่ยผมจะเอาตัวดัมมี่โหลดอนุกรมไปกับตัวดอกลำโพงเลยนะครับจากรูปเนี่ยผมก็จะใช้ตัวดัมมี่โหลด4โอห์มอนุกรมไปกับตัวลำโพง4โอห์มสุดท้ายก็จะได้ประมาณ8โอห์มนะครับผมซึ่งตัวดัมมี่โหลดเนี่ยผมจะเอาไว้ฝั่งตัวขั้วบวกนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าวิธีนี้จะได้ผลไหมอันดับแรกเนี่ยผมจะวัดในส่วนของตัวค่าอิมพีแดนซ์ของตัวลำโพงผมให้ดูก่อนนะครับ ค่าอิมพีแดนซ์ก็ประมาณสัก 3.3 โอห์มนะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวดัมมี่โหลดต่อเข้าไปที่ขั้วบวกครับ แล้วก็ผมจะวัดดูนะว่าค่าความต้านทานมันจะได้เท่าไหร่ ก็จะได้ประมาณ 7.5 นะครับผม ก็ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง 7.4 7.5 ประมาณนี้แหละครับผมซึ่งก็เป็น4โอห์มกว่าๆบวกกับ3โอห์มกว่าๆนะครับผมก็จะได้มาประมาณ7โอห์มกว่าๆประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าใครสงสัยว่าในกรณีที่เรายกตัวดัมมี่โหลดเนี่ยไปต่อไว้ในส่วนของตัวขั้วลบนะครับแล้วเราจะใช้งานได้จริงๆไหมเดี๋ยวผมจะวัดค่าความต้านทานให้ดูนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาฝั่งขั้วลบนะครับ เดี๋ยวดูค่าความต้านทานนะว่ามันจะได้เท่าเดิมไหม ก็ประมาณสัก 7.5 7.4 เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งผมต้องบอกไว้เลยว่าการเอาดัมมี่โหลดไว้ตรงขั้วบวกหรือว่าไว้ตรงขั้วลบเนี่ยให้ผลที่เหมือนกันนะครับซึ่งผมไปลองจริงๆมาแล้วครับผมลองหน้างานมาแล้วมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยครับซึ่งก็สรุปได้เลยว่าเราสามารถวางไว้ที่ตัวขั้วบวกหรือตัวขั้วลบก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะให้คิดว่าตัวดัมมี่โหลดนะครับเป็นตัวลำโพงดอกหนึ่งเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัววิธีแรก ต่อมามาดูวิธีที่2นะครับวิธีที่2เนี่ยก็จะแนะนำสำหรับคนที่ซื้อดอก4โอห์มมา2ดอกอยากจะใช้งานร่วมกันแต่ว่าอยากจะใช้งานที่4โอห์มนะครับเนื่องจากว่าถ้าหากเราดอก4โอห์ม2ดอกเนี่ยมาขนานกันมันก็เหลือ2โอห์มเอามาอนุกรมกันมันก็ได้8โอห์มนะครับผมซึ่งมันไม่ใช่ค่าความต้านทานที่คุณอยากใช้จริงๆไงครับเพราะว่าถ้าหากไปลง2โอห์มบางทีแอมก็ตัดไปลง8โอห์มขับยากอีกนะครับผม แล้วก็ผมจะมาแนะนำนะครับว่าเราจะต่อยังไงให้มันเหลือ4โอห์มเท่าเดิมนะครับผมดูจากรูปเลยครับผมก็จะนำตัวต้านทาน4โอห์มนะครับผมมาอนุกรมกับตัวดอก4โอห์มนะครับมันก็จะได้8โอห์มเนาะ ซึ่งทำอย่างเงี้ยนะครับผมทั้ง2ดอกเลยก็คือว่าเอาตัว ดัมมี่โหลดมาอนุกรมกับตัวดอกมันก็ได้ชุดละ8โอห์มพอเอาชุดละ8โอห์มมาขนานกันมันก็จะเหลือ4โอห์มนะครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวหน้างานกันเลยครับว่าที่ผมโม้ไปเมื่อกี้น่ะมันจะได้จริงๆไหมนะเดี๋ยวผมจะวัดค่าความต้านทานให้ดูตอนนี้ผมต่อมาเรียบร้อยนะครับผมตัวดัมมี่โหลดตัวแรกเนี่ยกับตัวดอกเนี่ยผมก็อนุกรมทิ้งไว้แล้วนะครับมันจะได้8โอห์มเนาะ ส่วนอันที่2นะครับผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมเอาดัมมี่โหลดมาอนุกรมกับตัวดอกให้มันได้8โอห์มซึ่งดอก ทั้ง2ชุดนะครับผมก็เอามาขนานกันเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเลย นี่ครับผมเห็นไหมมันก็จะได้ประมาณสัก4โอห์มนะครับผม 3.9 เนี่ยก็ปัดขึ้นเป็น4โอห์มได้แล้วครับนี่เห็นไหมว่าเราจะใช้งานตัวค่าความต้านทาน4โอห์มได้นะครับผมเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อดอกใหม่นะซึ่งวิธีนี้ก็ใช้งานได้ทั้งตัวดอก full range ดอกแหลมหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว ดอก sub ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราจะไปใช้งานเลยประมาณนี้แหละ ต่อมาก็จะเป็นวิธีที่3นะครับวิธีที่3เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานตัวดอกลำโพงซับวูเฟอร์ไว้คู่ข้างละ4โอห์มนะครับแต่ว่าไม่อยากใช้งานที่2โอห์มนะครับผมที่เอาไปขนานกันมันก็จะเหลือ2โอห์มแต่ก็ไม่อยากใช้งานที่8โอห์มนะครับอยากใช้งานที่4โอห์มนะครับผมแล้วก็สามารถทำได้ดังภาพเลยครับผมจากภาพจะเห็นได้ว่าผมจะเอาในส่วนของตัวไว้คู่นะครับผมไปขนานกันให้มันเหลือ2โอห์มนะแล้วผมจะเอาในส่วนของตัวต้านทานดัมมี่โหลด2โอห์มเนี่ยมาอนุกรมคู่กันนะครับผมมันก็จะได้ประมาณสัก4โอห์มลงที่แอมนะครับผมซึ่งวิธีนี้ก็จะทำให้กับตัวแอมเราเนี่ยใช้งานไม่หนักนะครับผมบางตัวก็ไม่สามารถลง2โอห์มได้เนาะถ้าหากเราใช้งาน4โอห์มมันก็จะไม่ตัดประมาณนี้แหละครับผมซึ่งวิธีนี้ผมจะไม่ได้ยกตัวอย่างต่อจริงๆให้ดูนะครับผมเนื่องจากว่าตัวลำโพงซับไว้คู่ที่ผมมีน่ะ ตัวไว้มันอยู่แค่ 2.4 โอห์มเองนะครับซึ่งผมเอามาทำมันก็ได้ตัวเลขที่ค่อนข้างไม่ลงตัวนะครับผมจะไม่ได้ยกตัวอย่างในส่วนของตัววิธีที่3แล้วก็วิธีต่อไปก็แล้วกันนะครับประมาณนี้แหละ ต่อมาก็จะเป็นวิธีที่4นะครับวิธีที่4เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ใช้งานตัวดอกลำโพงซับไว้คู่ 4+4 2 ดอกนะครับผมซึ่งจะเจอปัญหาว่าถ้าหากเราไปต่อเหมือนที่ผมเคยสอนไปคลิปก่อนนะครับที่ต่อตัวลำโพงซับไว้คู่2ดอกขึ้นไปเนี่ยถ้าเอาไปต่อที่อย่างที่ผมเคยสอนนะครับมันก็จะได้ค่าความต้านทานตั้งแต่1โอห์ม4โอห์มแล้วก็16โอห์มเลยนะครับผมคุณไม่สามารถใช้งานที่2โอห์มได้นะเนื่องจากบางคนอาจจะชอบมันๆที่2โอห์มนะครับผมเพราะว่าแอมบางตัวเนี่ยมันสามารถใช้งานที่2โอห์มได้ไม่ตัดนะ เราก็จะมีวิธีการใช้งานที่2โอห์มได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวดูจากรูปไปนั่นแหละ ในส่วนของตัวรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่าผมจะเอาในส่วนของตัวไว้คู่แต่ละดอกเนี่ยไปขนานกันมันก็จะเหลือประมาณสัก2โอห์มนะครับแล้วก็ผมจะเอาในส่วนของตัวต้านทาน2โอห์มนะครับมาอนุกรมกับตัวดอกแต่ละดอกนะครับผมมันก็จะได้ประมาณสัก4โอห์มครับจากนั้นอ่ะผมก็จะเอาในส่วนของตัวชุดดอกแต่ละดอกเนี่ยมา ขนานกันนะครับผมมันก็จะเหลือลงแอมอยู่ที่2โอห์มนะครับผมค่านี้ก็จะเป็นค่าที่เหมาะสมกับที่คุณต้องการใช้งานแล้วครับประมาณนี้แหละ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการใช้งานตัวดัมมี่โหลดอย่างถูกต้องนะครับก็มีทั้งหมด4วิธีประมาณนั้นแหละครับผมซึ่งใครจะไปพลิกแพลงมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ผมยก4วิธีที่เราใช้งานกันหลักๆมาให้ชมก็ประมาณนั้นแหละครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของการใช้งานที่ไม่ควรใช้งานกันก่อนนะครับผมจะเรียกว่าใช้งานอย่างผิดวิธีกันเลยก็ได้นะซึ่งวิธีเหล่านี้ผมก็ไปลองมาแล้วนะครับผมมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยซึ่งผมก็จะนำมาบอกนะครับวิธีแรกก็จะเป็นการเอาตัวดัมมี่โหลดนะครับผมไปขนานกับตัวดอกลำโพงไว้เดียวนะครับผมซึ่งวิธีเนี้ยจากรูปเนี่ยครับจะเห็นได้ว่า ผมเอาตัวดัมมี่โหลด 4 โอห์มเนี่ยไปขนานกับตัวไว้เดียว 4 โอห์มนะครับซึ่งค่าความต้านทานก็จะเหลืออยู่ที่ 2 โอห์มลงแอมป์นะครับซึ่งวิธีนี้ผมบอกได้เลยครับว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับผมมีแต่ข้อเสียล้วนๆเลยเนื่องจากว่าลง 2 โอห์มแอมป์ก็ทำงานหนักครับ
ในส่วนของเรื่องเสียงเนี่ยก็ดังขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่มันไม่เท่ากับพวกไว้คู่นะ
แถมพ่วงด้วยตัวความร้อนที่ลงมายังตัวดัมมี่โหลดนะครับผมที่เป็นดัมมี่โหลด 4 โอห์มเนี่ยโอ้โหอย่างร้อนเลยครับผมซึ่งผมไปลองมาแล้วโหความร้อนเนี่ยปาไป 80 กว่าองศาเลยนะครับจับตัวดัมมี่โหลดทีเนี่ยสะดุ้งเลยนะครับผมซึ่งวิธีเนี้ยผมไม่แนะนำให้ใช้งานเลยนะครับถ้าจะเอาดัมมี่โหลดไปขนานแบบเนี้ยซึ่งวิธีที่ผมแนะนำไปก็เอาไปอนุกรมอย่างเดียวนะครับผมความร้อนมันก็จะต่ำมากนะครับเท่าที่ผมไปลองฟังมาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 30 กว่าองศาเองครับผมฟังในห้องแอร์ประมาณสัก 20 กว่าองศาเนี่ยเพิ่มขึ้นจากห้องอุณหภูมิห้องประมาณสักไม่ถึง 10 องศาเนี่ยซึ่งผมมองว่ามันเย็นมากๆนะครับผมถ้าหากคุณเอาไปอนุกรมแต่ว่าคุณเอาไปขนานเนี่ยโหร้อนตับแตกเลยครับ ผมรีบปิดก่อนนะไม่งั้นไอตัวดัมมี่โหลดตัวนี้น่าจะขาดนะครับผมประมาณนี้แหละสำหรับวิธีแรก ต่อมามาดูในส่วนวิธีที่ 2 ที่คุณไม่ควรทำเลยนะครับผม ถ้าหากคุณอยากจะใช้งานตัวลำโพง sub ไว้คู่ 4+4 แล้วคุณอยากจะใช้งานที่ 4 โอห์มนะครับผมคุณอาจจะคิดว่าเอาตัวดัมมี่โหลดเนี่ยมาขนานเข้ากับตัวดอกลำโพง sub ไว้คู่ไปเลยก็ได้นะครับผมซึ่ง วิธีที่ 3 ที่ผมแนะนำไปที่ควรใช้งานเนี่ยเขาก็จะเอาไปในส่วนของตัวอนุกรมเนาะแต่ว่าคุณอยากจะเอามาขนานเลยนะครับผมซึ่งวิธีนี้ผมก็ไม่แนะนำนะจากรูปเนี่ยในกรณีที่ว่าเราเอาตัวไว้คู่เนี่ยไปต่ออนุกรมไว้มันก็จะได้ 8 โอห์มใช่ไหมครับผมแล้วก็หาตัวดัมมี่โหลด 8 โอห์มมานะครับแล้วก็เอามาขนานกับตัวลำโพง sub ไว้คู่ที่มันเป็น 8 โอห์มมันก็จะเหลือที่ 4 โอห์มนะครับผมซึ่งวิธีนี้มันก็จะได้ค่าความต้านทานเหมือนที่ผมเคยสอนไปในวิธีที่ 3 ที่เป็นวิธีควรใช้งานนะแต่ว่าวิธีที่ 2 ที่ไม่ควรใช้งานนะครับผมจากรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันก็จะคล้ายๆกับวิธีแรกที่ไม่ควรใช้งานกันเลยนะครับเนื่องจากว่าเอาดัมมี่โหลดมาต่ออย่างเงี้ยนะครับผมดัมมี่โหลดมันก็ร้อนเปล่าๆนะครับผมคุณสูญเสียพลังงานสูญเสียไฟไปเปล่าๆเลยไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ในส่วนของเรื่องเสียงเนี่ยก็ดังขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่มันไม่เท่ากับพวกไว้คู่นะ
แล้วก็ตัวแอมก็ทำงานหนักขึ้น เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะครับผมได้แต่ความร้อนที่แผ่ออกมาซึ่งผมมองว่าทั้ง2วิธีที่ผมแนะนำไปเนี่ยไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับถ้าหากคุณจะเอาดัมมี่โหลดมาขนานแบบนี้นะซึ่งผมก็แนะนำเอาไปอนุกรมอย่างเดียวนะครับประมาณนี้แหละ
เผื่อบางคนยังสงสัยในกรณีที่ผมไม่แนะนำให้ต่อดัมมี่โหลดขนานกับตัวลำโพงไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูนะภาพด้านซ้ายก็คือภาพที่ผม ต่อตัวลำโพงนะครับผมส่วนตัวด้านขวาก็คืออุณหภูมิที่ผมวัดออกมาครับจากภาพก็จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิก็ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับผมเนี่ยผมเปิดไปไม่ถึงเพลงนะประมาณสักครึ่งเพลงอ่ะนาทีครึ่งอ่ะอุณหภูมิก็เป็นดังรูปเลยนะครับผม แล้วก็ในกรณีที่ผมบอกว่าเอาตัวดัมมี่โหลดไปต่ออนุกรมกับตัวลำโพงแล้วค่อยมาขนานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอุณหภูมิก็จะดังรูปเลยนะครับผมในส่วนของการต่อก็ในส่วนของตัวภาพด้านซ้ายเลยครับผมก็จะเป็นกรณีที่ผมเอาตัวดัมมี่โหลดไปอนุกรมกับตัวลำโพงครับประมาณนั้นเลยในส่วนของตัวอุณหภูมิครับประมาณนี้แหละ
โอเคครับ ในส่วนของตัววิธีที่ผมแนะนำแล้วก็ไม่แนะนำก็มีประมาณนั้นเลยครับผม ถ้าหากใครอยากจะหาตัวดัมมี่โหลดมาใช้งานก็ลองซื้อมาแล้วก็ลองต่อกันดูนะครับผมก็ลองตามสไตล์เรานะครับว่าเราอยากจะได้ค่าความต้านทานที่เท่าไหร่ แต่ใจจริงผมก็ไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากว่าการใช้งานดัมมี่โหลดนะครับมันก็จะสูญเสียพลังงานไปเป็นความร้อนเปล่าๆนะครับผมทำให้แอมเรากินไฟมากขึ้น แบตมีอายุการใช้งานที่น้อยลงนะครับผมเนื่องจากว่าตัวดัมมี่โหลดมันก็คล้ายๆกับตัวลำโพงดอกนึงแหละครับผมเอามาต่อแต่ว่าไม่มีเสียงออกนะครับได้แต่ความร้อนที่แผ่ออกมาอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อมาใช้งานอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมลองพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะแต่ผมแนะนำว่าให้ซื้อลำโพงคำนวณดีๆนะครับผมว่าคุณจะใช้ค่าความต้านทานที่เท่าไหร่ก็ค่อยเอามาต่อลงแอมทีหลังเงี้ยนะครับผมมาซื้อดัมมี่โหลดอย่างเงี้ยผมมองว่ามันเปลืองพื้นที่เปลืองพลังงานเปล่าๆนะครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากใช้งานก็แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่เลย ถ้าหากใครอยากจะถามว่าการต่อดัมมี่โหลดมันมีผลต่อคุณภาพเสียงไหมอันนี้เท่าที่ผมไปลองมานะครับผมมันไม่มี คุณภาพต่อเรื่องเสียงเลยครับเสียงไม่ได้แย่ลงครับมันมีความต่างแค่ว่าถ้าเราเพิ่มความต้านทานขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะได้เสียงที่ เบาลงนะครับผมเนื่องจากว่าค่าความต้านทานมันสูงขึ้นประมาณนี้แหละมันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรครับมันก็ทำให้แอมเราใช้งานได้ ไม่หนักมากนะครับผมเนื่องจากว่าถ้าหากเราไปลงโอห์มต่ำๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะทำให้แอมร้อนแอมตัดบ้างนะครับแต่ว่าการใช้งานตัวดัมมี่โหลดมาเนี่ยมันก็เข้ามาช่วยณจุดๆนั้นได้นะครับผมแล้วก็มันเข้ามาช่วยในส่วนของตัวแอมบางตัวนะครับอย่างเช่นตัวพวก HT21 HT22 ที่มันไม่สามารถลงตัว sub ลงที่ต่ำกว่า 3 โอห์มได้นะครับผมที่จะใช้ไฟ 36 โวลต์ 35 โวลต์ประมาณนี้แหละแล้วก็สามารถใช้งานตัวดัมมี่โหลดมาเพิ่มค่าความต้านทานให้มันเป็น 4 โอห์ม 6 โอห์ม 8 โอห์มขึ้นไปนะครับผมเพื่อเราจะได้ลงไฟที่ 36 โวลต์ได้นะครับเราไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาไฟรั่วของ HT21 ได้ก็มีตัวดัมมี่โหลดนี่แหละครับผมมาใช้งานควบคู่กันไปด้วยประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ
にゃー。